ไม่แต่มองหนูมองข้างนอกอยู่แต่รู้สึกว่าแปบตรงนี้
ใช่ปะ
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาปะ
ฉันก็รู้สึก
ตบ กระเทยงงเลย
มันเขาเรียกว่าหม้อแปลงบ้านเนี้ยมันไม่
อืม
เขามีหม้อเล็กไหม แต่มันฝั่งนู้นทำไมมาโดนเราอะ หรือเส้นนี้
เนี่ยเห็นเหมือนแป๊บตรงเนี้ยเออเหมือนแป๊บ
เสานี้เหรอ เสาบ้านเราเหรอ
ก็มันต้องเสาบ้านครับบ้านคนอื่นไม่เห็นออกมากระตู้หูหน้าบ้าน แต่หนูเห็นเนี่ยปุบตรงเนี้ยสักอย่าง
อันนี้เหรอหรือตรงนี้
ไม่แต่ไม่ได้สั่งแม่แต่หนูเห็นแบบแถวๆเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามาจากเสาไหนเออนั่นเนี่ย
ฉันเห็นแถวเนี้ย
นกพิราบวิ่งไปเกาะเปล่า
ไปเรื่อยมาก น่าจะโดนย่างแล้วตอนเนี้ย นี่ไงเสือมันก็สวยอยู่ นี่ไงเสือ ได้ไหม ดูขนตาน้องแก้ม
แป๊บนึงจะทำงานก่อน
ไม่ดีเลย โทรหาปูเจนไฟดับไหม พ่อบอกอยู่บ้านชอบมีแต่ปัญหาบุ๋มอะ
ไหนดู สวยอันเนี้ย ก๊อปสีตาเวอร์
ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมถึงปัดขนตาเราไม่ขึ้น เอ้ยคิ้วเราไม่ขึ้น เพราะว่าลืมเขี่ยพวกแบบว่าแป้งออกให้หมด
ไม่เกี่ยว
มันก็เลยเป็นก้อนๆ
ตัวนั้นอะซื้อมาปุ๊บเปิดฝาไว้2 วัน
อันไหน
เปิดฝาไว้วันหนึ่งก็ได้อะค้างคืนอีตัวสีม่วงอะ แล้วดีเลยให้มันหนืดนิดนึงคือ
นี่ไงมันเนิร์ดอยู่
นั่นแหละคือดีเลยนะมันไม่ต้องแบบ ไอ้นี่ไอ้นั่นไง
ไม่ต้องใช้อันสีเสืออะไรเลย
อืม อันนี้อันเดียวกับหนูมันนะ ทำไมซื้อสีนี้มา
พวกนี้ทิ้งหมดเหรอไม่เลิศหรอ
อันไหนอะ
ไม่ชอบละ
อันนี้เหรอ
เออ
ที่หนูจับเนี่ยนะ
ปัดเราไม่สวยค่ะ
ทำไมจะไม่สวยสีนี้สวยจะตาย คุณอา นี่ สีนี้สวยเหอะ
ไม่ได้ขายค่ะห้องน้ำแมวเหรอ ขนตาล่างด้วยไหมมา
ไปไหน ไปไหนครับ
ก็มันมีอ่ะ ขนตาทรงอะไรไม่รู้เลยค่ะต้องแต่งกับเสือเดี๋ยวเสือบอกค่ะ จ้างงานเสือได้เลยเดี๋ยวเสือบอก
เรื่องหนูบอก
แล้วเดี๋ยวเสือบอกมากกว่าขนตาด้วย
หรือเปล่า
บอกความลับทั้งหมด ในบ้านหลังนี้
วันเสาร์
ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้มันคือเบอร์อะไรอะเสือ อ๋อที่วันนั้นเอามาขายไง
ใช่ ของอันนี้
บัวตอง บัวตองเดี๋ยวมีมาขายอีกมั้งไม่แน่ใจนะ บัวตอง
ชื่อรุ่นนะคะเนี่ย
ชื่อสีชื่อแบบชอบมากชอบความแบบ เอาชื่อไทยอะน่ารัก ยังค่ะยังไม่ได้ขายน้ำหอมวันนี้ ปึ๊บ
สวัสดีครับ วันเสาร์ ที่16นี้เสือติดคิวแล้วครับช่วงเย็น
คนมันฮอตอะ
ใช่เนี่ยพี่ยามปั่นไปเก่งแล้วเนี่ย
พี่ยามปั่นหาที่เจอยังตอนเนี้ย
มันก็บอกกันไหม มันคือตรงนี้ค่ะมันแตกตรงนี้
คือปั่นไปไหนอะ คือมันอยู่แถวนี้พี่ยามหาถึงไหน
ไม่รู้เขาอาจจะมีหม้อเขาอาจจะไปแก้ที่หม้อใหญ่หรือเปล่า
โทรไปหาผู้ชายดีกว่า พีท
อืม
น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่ดีๆดังปุ๊กเลยไฟดับแล้วบ้านไม่มีไฟอยู่แล้วทำไงดีพีท
ใช่เหรอ
ใช่นั่งแต่งหน้าอยู่น่ากลัวมากเลย
พี่พีสวัสดีครับ
ไฟดับเหรอ
ไฟดับมันดังปุ๊กเลยแล้วมัน
เราไม่เห็น
สวัสดี
ก็มีอะไรแวบๆมา
พี่พี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้พี่พีท
หันมา
น้องเสืออยู่ยังไงอะตอนนี้
ไม่เอา
อะไรนะครับพี่พี
เสือมันบอกว่าแอร์เราเย็นแล้วมันไฟก็เลยดับพุบเลยพีทกลัวผมกลัวพีท
เจ้าที่คงโกรธที่ว่าบ่นเยอะเกินก็เลยตัดให้มันร้อนไปซะ
<laughs>
พี่พีทอยู่ไหนครับวันนี้
พีทผมกลัว
อยู่เวสเกตครับ
ไม่ดีเลยพีทน่ากลัวมากเลยแล้วไฟจะติดไหม
น่ารักจัง ถ้าดับชั่วโมงหนึ่งทำไงอะ
ทำไงอ่ะร้อนอ่ะ
มาเดี๋ยวไปเดินห้าง
พาหมาไปเดินแฟชั่นทั้งหมด
ต้องไปเดินห้างก่อน
เอาน้ำแข็งไปให้หมาไม่เอาจริงเหรอ
บอกว่าอันนี้สวย
อ่ะลองอ่ะ
ก็ที่หนูใช้ปั่นให้แม่ทุกครั้งแล้วเขียนคิ้วมอมมาก
ก็ใช่ พี่พีเสือว่าหนูเขียนคิ้วมอม
น้องพี่บุ๋มแต่งหน้าเองสวยนะ
เขาก๊อปหนูค่ะเขาเฉลยแล้ว
ใช่ ถ่ายไว้เสือมันแต่งไงนะไม่ได้แต่งหน้านานลืม ก็เลยก๊อปเสือซะเลย โทรแจ้งการไฟฟ้าเขามาเร็วหรือเราจะขับรถไปรับเขาการไฟฟ้า
รักเขาไปป่ะเขามีรถของเขาเนาะไม่ต้องขี่ไปอันนี้เนาะ
อ๋อเหรอ
ใช้เวลาเปลี่ยนหม้อแปลง1 ปี
โอ้ยตาย
อุ้ยตายขายได้ไหมบ้านอ่ะ
<laughs> ไม่อยู่
พี่อยู่ไปเลยนะไม่มีไฟอ่ะ พี่บุ๋มกลัว เฮ้ยมันมาแล้วปะทำไมเมื่อกี้เปิดอันนี้ดังอะ มาแล้ว มาแล้วเสือ แค่สวิตช์ตกหรือเปล่า
มันติดเป็นบางอันอ่อนๆปะ จิตไม่สนิทใจแล้วตอนเนี้ย
เราต้องทำยังไงเนี่ย
อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว หนูอยู่บ้านของหนูดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ตลกอะ
ไม่ดีหรอกมันเหงา
วันนี้พี่พีทมานี่ปะ
ไม่มา
พี่พีทมานี่ปะคะ
ไม่ได้ไปค่ะ
ทำไมต้องพูดกับเสือเพอขนาดนั้นนะ
เอ้า
ไม่ได้ไปเสือ
แม่ไม่เห็นพูดกับหนูเพาะมั้ง
เขาบอกให้ไปเมกะ
แล้วขนาดลาดพร้าวมารามคำแหงยังเกือบชั่วโมงขนาดนี้แล้วจากตรงนี้
ใช่ปะเนี่ย
เขากลับมาทำงานกันแล้วจ้าวันเนี้ย
แล้วทำไมเรายังไม่ได้ทำงานอะ เสือขนตาล่างมันแบนอะดูดิ
แม่อย่าไปติดตรงนั้นเลยแม่ต้องงัดขึ้นไง
เนี่ย
แม่ตอดเก้าอี้ออกมา
นี่ไงอะอย่างงี้เหรอแต่พอก้มตาแล้วมันก็หล่นอะ
มันมีเทคนิคมันนี่เขาไม่ให้เอาไปติดตรงนั้นจ้า
แล้วเหนียวลูกตาไปหมดเลยน่ะ นี่คนขับออกจากบ้านเต็มเลยนะ ร้อนเขาร้อนกัน
แล้วพอมาแม่คีบขึ้นมาอย่างนี้แล้วแม่ทำไงแม่ก็ต้องเปลี่ยนนี้หรอ
พี่น่ากลัวมากเลยพี่ไม่ปอบบุ๋มเลย
อะไรนะคะ
พี่ไม่ปอบบุ๋มเลย
เดี๋ยวพี่จะปอบบุ๋มเอง
ไม่เห็นตก
น่ารักจัง
นี่มันดับหรือมันติดวะเสือ
โอเค
มันติดแค่เครื่องเดียวแสดง
เดี๋ยวคุยกันนะ
โอเค
ว่าไฟมันอ่อน
เดี๋ยวคุยกันนะคะ
จ้า
เมื่อกี้เสียงอันนี้มันติ๊ดติ๊ดมันพร้อมทำงานเราก็ตกกระจายกันที่นี่ผม
สิ่งหน่อยเอกกระโปรงก่อน เป็ดแม่กลัวเป็ดต้องปลอบประโลมแม่สิ โอ้ยนี่ไงไฟห้องน้ำก็ติดมันติดแค่บางเฟส
ทำไมไฟใหญ่ไม่ติดแสดงว่ามันติดแค่อ่อนๆ
มันติดแค่บางเฟสแสดงว่ามันมีหลายเฟสมันพังไปเฟสหนึ่ง
แม่ต้องเอามือปิดแม่ต้องปิดแอร์ก่อนหนูว่าเพราะว่าอันนี้แล้ว
ทำไง
เพราะว่า มันขึ้นแจ้งเตือนแล้ว ว้ายแอร์ติด อ๋อไม่ใช่มันอ้าออกเฉยๆ อะไรเนี่ย
มันอาจจะดับแค่เฟสสองเฟส
ไม่ติดมันกระพริบแสดงว่าไฟอ่อน คนเรามันจะมีมาคาร่าได้มากถึงกี่อันนะเมื่อวาน
ปิดยังไงอะ
ปิดแล้วนะ เมื่อวานเห็นพี่บิวขึ้นไลฟ์กับพี่คิวพี่ขวัญไหมเครื่องสำอางโมเดลก็คือสะพรึง
หรอ
ใช่ ตามรอยป้าสุดๆ
จริงๆบุ๋มว่าแปลก
แล้วชีเป็นมีเป็นลิ้นชักเลยเว้ยมีเป็นแบบ
โลกเดียวกัน แต่นางยังเรียบร้อยกว่ามีระบบระเบียบกว่าหน่อยนึง
เขาถามว่าแม่ซื้อเสื้อที่ไหนใส่อะไรปิดไอก่อนปิดแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ ไทยดมสั่งตรงไหนคะในตะกร้ามีไหม
เดี๋ยวคืนนี้
คืนนี้ค่ะ
เตอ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 
แล้วจุ่มไม่ขึ้นมาสักทีไม่ใช่ไปกับไฟแล้วหรอ What happened จะลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
ใช่ ขนตาเอ๊ะเมื่อกี้ใช้ลิปอะไรทาปากนะแม่
ไม่เห็นมาไหม
แม่จำได้ไหม อันนี้แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะอ๋อ แท่งแท่ง แท่งแท่ง รำคาญขนตาล่างแล้วอะ แท่งแท่ง อยู่ไหนวะ
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกพี่เสือเหมือนพี่บิว
เราตายตัวแทน
แล้วทำไมนี้ไม่อยู่ตรงนี้อันนี้อันเก่า
อ๋ออันนี้
แม่ทำไมไม่เอากล่องมันไปทิ้งอ่ะ
ไม่ทิ้ง
นักสะสมเนี่ยเขาเรียก
เอาไปไรอ่ะ
อันนี้เอาทำไมเป็นเหมือนฝุ่นเลยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ลิฟ
อ๋อ
ผมทำผมอะไรดี
เอาไหมแม่หนูจะเอาลิปมาปล่อยให้ถูกๆเอาปะ
หมอนมาถึงคนในไลฟ์เหรอ
เอาปะ มีลิปถูกๆมาให้เป็นลิปแบรนด์ทั้งหมด มีนูดส้ม นูดส้มประมาณ10,000กว่าสีแต่คนละแบรนด์เฉยๆ10,000กว่าด้าม ถึง500ป่ะแม่ว่าอะในเนี้ยเอาแค่ในเนี้ย เกิน
ไป เป็ดลง
เนี่ย
เชิญลูก
เขาบอกว่าสีเงาค่ะหัวใจหรือเปล่าหมายถึงว่าแท่งลิปพี่บุก
ไม่เมื่อกี้ แท่งนั้นไม่เอาไม่ใช้
โทรศัพท์แม่นะ
ใช้แล้วเปลี่ยน อุ้ยลืมแปะไฮไลท์อ่ะ
ในเขาไม่รู้ใช่ป่ะว่าหนูไปได้ลิปมาจากร้านนั้นรู้ป่ะเขาถามมาว่าอะไร
ว่า
เขาบอกน้องซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ยแล้วมันแท่งเท่าไหร่ บอกว่าแท่งละ800-900ชีตกใจว่าชีว่าเฮ้ยน้องซื้อมาหมดนี่เลยเหรอ ชีไม่รู้ว่าราคาที่เราไปซื้อมามันเป็นแบบ
ราคาโคตรดี
ในราคาในนั้น แฟนช็อก น้องซื้อมาหมดนี่ทีเดียวเลยเหรอหมดนี่แหละทีเดียว
ไปค่ะทุกคน
เป็ดเอาลงไปด้วยปะ
ลงไปแล้วค่ะ ไม่หยิบกระเป๋าฉันไปเหรอ
ใช่อยู่ในมือหนู
เปิดเลย หาเจอไหมไม่
เอาประตูล็อก
นี่ คืนนี้ โอ้คืนเดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งเจอกัน ติดกิฟไหมล่ะ ติดกิฟไหม
คิดว่ามันอะไร
ติดกิฟดีกว่า คุณแม่น้องแก้มติดกิฟดีกว่า กิฟน่าจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวคืนนี้ปักให้นะคะไทยโด
เหมือนไฟมันตกเฉยๆนะพี่นะ
โอ๊ยน่ากลัวมากเลยจุ่มบุ๋มตกใจไปหมดเลย โอ๊ย ปุ๊บปุ๊บกรีดลั่นเลย แก้วทำไงดีบ้านเราไม่มีไฟแล้วเราจะอยู่กันยังไง เราจะอยู่กันยังไงลูก มีแม่เป็นกระต่ายตื่นตูมสุดๆ แต่ยามขับรถมา3 ตลบแล้วนะ พูดก็พูด
แตกปุ้มเลยตอนเอาหมาขึ้นรถ แล้วไอ้จุ๋มก็มองหามันแตกไหนวะ
ใช่เหรอ
เออ
ก็เธอคิดว่าที่หนีบผมระเบิด
แล้วมันอยู่ฝั่งไหน
เนี่ยอีเสือว่าหน้าบ้านนะแต่พี่น่ะคิดว่ามันแตกไกลกว่านี้
ใช่บ้านหนูก็ว่ามันไกลกว่านี้
เพราะว่าถ้ามันใกล้มันต้องสะเทือนสิผู้นุ่มเหมือนมันข้างใน
ไม่หนูว่าประมาณเนี้ยตรงข้าม
ไหนข้ามไหน
ไม่ได้ฝั่งเราประมาณตรงนี้อยู่ตรงนี้อะ
เนี่ยพี่นึกว่ามันดังเสียงดังตรงนี้
เพราะว่าหม้อใหญ่อยู่ตรงไหน
หม้อใหญ่อยู่ในข้างในนี่
อยู่ตรงนี้ปะ
ฮะ
มันต้องตรงเวลามันพังส่วนใหญ่มันพังตรงหม้อใหญ่ปะ
หม้อใหญ่เหรอ
อืม
请先连接网络才能帮你啊。
แล้วหมาในห้องนู้นไม่ร้อนเหรอ
ปล่อยมาสนามหญ้าก่อน
ยิ่งร้อนกว่าเดิมอีก
ไม่ก็เดี๋ยวมันหายใจไม่ออกนะ
ติดเข็มกลัดไหม
ไปแงม
ฮะ
เปิดประตูไว้ก่อน
ได้
ดีไหม
ไม่ใช่มันไม่ไปเยอะใช่ปะ
มีความเห็นว่า
โทรถามผู้ชายก็ไม่รับ
เขาบอกว่าต้องติดเครื่องสำรอง
จริง
โทรยังอยู่
ไฟมาให้น้องๆแล้ว
จะถามว่าบ้านที่บ้านไฟดับไหม
นี่แอร์มันยังเปิดอ่อนๆนะต้องติดก่อนเดี๋ยวมันเสีย
ต้องปิดก่อนเดี๋ยวเครื่องอันนั้นมันเดี๋ยว
ไม่พี่ลองเปิดเมื่อกี้เอง คุณผู้ชายครับที่บ้านมันไฟดับไหมคะ เหมือนไฟมันนะเนี่ยมัน ระเบิดแล้วมัน ไม่พอนะคะใช่
มันติดไม่ครบทุกเฟสอ่ะพ่อ
ที่นู่นก็ไม่ติด ใช่ค่ะมันมีแต่แค่มันเป็นพอนี่เฉย
แก้วอย่าเดินเยอะ เดี๋ยวก็หายใจไม่ทันหรอก
นี่แหละหนูว่า ไฟตู้เย็นติด ปกติแต่แค่อันนี้ค่ะใช่ติดแต่ไม่เย็น แล้วมันจะนานไหมคะเนี่ย จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บข้างบนให้มันเสร็จก่อน
พี่จุ๋มมีเข็มกลัดอยู่ตรงไหนบ้างอะ
ไปเก็บข้างบนให้มันเสร็จก่อนฮะ
เข็มกลัด
อีแก้วหยุดเลิศก่อน
เอาก็พัดลมไอ้นี่ดิพัดลม
เอาฉี่แล้วเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะพัดลมมันเล็กเราอะ
อ๋อพัดลม
บ้านเปิดออกให้ลมมันถ่ายเทก็ไม่ได้มาก็จะออก
เออ
ใช่
นี่ไง แล้วก็พัดลมเอามา แล้วห้องนู้นนอนไงอะร้อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวผู้ชาย ห้องมันต้องอย่าเปิดเพราะว่าแอร์มันเย็นอยู่ ต้องเปิดไม่ให้มัน
อันนี้แบตหมดเหรอ
สงสัยอ่ะเหมือนกัน
ตรงไหนอีก นี่ไง อ๋อแบตหมด
ให้มันเย็นก่อนพี่เก่งบอกให้มันเอ้ยให้มันระบายความเย็นยังอยู่อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันจะร้อน
ไหนเอามาจากตรงไหนจ๊ะ เข็มกลัดอะ
ตัวพี่เก่ง แต่ว่าถ้ามันช็อตที่บ้านเรา สวิตช์ไฟบ้านเรามันต้องตัด
ใช่
ไอ้คัตเอาท์น่ะ แต่นี่มันไม่ตัด แสดงว่ามันไม่ได้เป็นจากบ้านเรา
ติดเครื่องเดี๋ยวต้องทักเดี๋ยวต้องซื้อละ เพราะว่าเอาไปให้ห้องหมา
อะไรนะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องติดไฟสำรองแล้วแหละทั้งนั้นอะ
ใช่ไหมโซลาร์เซลล์เนาะ
เอาไว้ห้องหมา standby ไว้
เออ อ่ะ ฮัลโหลค่ะ
หม้อแปลงระเบิดซอย 9
อ๋อซอย 9โอเคค่ะ ค่ะค่ะ เห็นไหมถ้ามันใกล้เรามันยิ่งมันสะเทือนแน่นอน
ซอย9 ซอย9 ดังขนาดนี้เลยเหรอ
นู่นข้างในนู่น ก็มันระเบิดน่ะ
ถ้าเกิดคุณยายอยู่บ้านหลังนั้นคือช็อกตายไปแล้วตอนเนี้ย
ไม่
น็อกหมด
ถ้ามันใกล้เรามันต้องเสียงดังกว่านี้ตู้มมันต้องควันอยู่ที่นี่
ใช่ปะ
ให้มันระเบิดมันต้องถ้าเสามันระเบิดต้องควันที่นี่
กระเทยกรีดเลย
พี่ยืนอยู่ข้างหน้าพี่เลยนึกว่าเขายิงกันตกใจ
ยิ่งฝันว่าวิ่งหลบระเบิดอยู่
แล้วพี่ ตะโกนใส่พี่พีทนึกว่าเขาจะยิงกัน
แล้วพี่วิทย์ไม่งงเหรอวะ
ขึ้นรถไปเฉย
ไม่งงพี่จุ๋มเหรอ
เพราะเขาไม่ได้ยินพี่เรียกเขา นึกว่าเขายิงกันในซอยตกใจ พุ่งเลย
มันรำคาญนะขี้เกียจดูแลอ่ะ
จะชมวิวด้านนอกอ่ะ แก้วอยู่เดิน
แก้วเดี๋ยวก็หายใจไม่ทันหรอก เนี่ยลูกอ่ะพัดลม อ่ะ
ไปนั่งตรงนู้นแต่งแก้ว
อ่ะพัดลม เดี๋ยวหาให้อีก